ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องเฮียโต้งล้มโต๊ะเหมือนเคยนะครับผมมาก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นนะครับผมทางเฮียโต้งก็มีกลุ่มนำบวกกันกระจายในกลุ่มนะครับมีแจกทีเด็ดบอลสเต็ปให้เพื่อนๆเลือกเล่นกันได้เลยนะครับมาวันนี้จะเข้ามาเข้าเนื้อหาหลักกับวันนี้กันนะครับผมเดี๋ยวจะพูดถึง3คู่เมื่อวานก่อนนะครับผมก็เป็นที่คู่แรกนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมก็เป็นอย่างที่ผมคาดการไว้นะครับผม2เม็ดอย่างต่ำเมื่อวานก็จัดไป3เม็ดจุกๆเลยนะครับทำกำไรกันไปทั่วหน้านะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวานนี้มากันที่คู่ที่2นะครับสำหรับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับฟูลแลมนะครับก็เป็นอย่างที่ผมคาดการณ์เอาไว้นะครับแอสตันวิลล่าจัดไป3ประตูต่อ1นะครับทำเงินกันไปอีกคู่หนึ่งนะครับผมแล้วมาถึงคู่ที่3ของเรานะครับผมเหนือความคาดหมายนิดนึงนะครับสำหรับคู่นี้สำหรับเชลซีเปิดบ้านต้อนรับแมนซิตี้นะครับผมคือเดือดมากนะครับผมเมื่อคืนนี้เชลซีฟอร์มดีมากนะครับผมเกือบจะชนะได้ซ้ำเสมอกันไปที่ 4-4 นะครับเหนือความคาดหมายกันไปจริงๆนะครับอาจจะเป็นเพราะเล่นในบ้านด้วยนะครับถึงทำให้ฟอร์มดีขนาดนี้นะครับก็มาเข้าเนื้อหาวันนี้กันนะครับผมวันนี้ก็ไม่ค่อยมีคู่ไหนน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยคัดคู่เด็ดมาให้เพื่อนๆรับชมกัน1คู่นะครับก็เป็นสำหรับเรอัลโอเบียโด้นะครับเปิดบ้านต้อนรับคาร์ทาเกน่านะครับก็มาทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับผมเรอัลโอเบียโด้นะครับไม่แพ้ใครมา7นัดติดกันในลีกนะครับส่วนความพร้อมก่อนเกมเหลือตัวเจ็บเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กมิลานตัวลุกวัย 23 ปีรวมถึงลุยมี่โรมาริโอ อิบาร่ามาริโอ เอนันเดสและโรดดี้ตาลินแต่เป็นพวกที่ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับทีมตั้งแต่แรกสักเท่าไหร่นะครับผมจึงไม่ส่งผลกระทบต่อทีมด้านการจัดทัพนะครับผมคาดว่านัดนี้จะวางไซเม่เซโอเน่ยืนเป็น playmaker ป้องกันบอลส่งต่อให้กับบอคาบาสตอน 14 นัด 3 ประตูกองหน้าประจำทีม ก็มาต่อกันที่ทีมเยือนกันบ้างนะครับผมกาตาเกน่านะครับผมสำหรับทีมเยือนนี้ก็ยังไม่สามารถใช้งานอาเนาโซล่าแบ็กซ้ายตัวหลักจึงต้องส่งให้ไคโลอิสกี้เอโดลงทำหน้าที่แทนต่อเนื่องนะครับผมรวมถึงมิเกลลิโกควนนาบาเอสและเอ็กซอร์เฮเบล ก็ยังกลับมาช่วยทีมไม่ได้นะครับผมนอกนั้นอยู่กันครบพร้อมกับแผนการลุยนะครับผมด้วยระบบ 5-4-1 โดยมีอันเฟโด ออตุนโย 14 นัด 3 ประตูยืนหอกเดียวส่วนโตมัส อังกกรและหลุยมูนยอนคุมกลางครับผมก็มาถึงช่วงวิเคราะห์กันนะครับผมช่วงหลังเลอันโดเบโดนะครับผมเล่นกันอย่างเข้มแข็งหลังจากไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน 7 เกมนะครับผมแถมแนวรับเหนียวแน่นเสียแค่ลูกเดียวตลอด 7 นัดที่กล่าวกันมานะครับผมประกอบกับการเล่นในถิ่นด้วยความดุดันเมื่อฟาดชัยติดต่อกันมา 3 แมตช์แบบคลีนชีทกระทุ้งไปครึ่งโหลขณะที่ ตากาเกน่านะครับผมนาทีนี้แกว่งยาวโดยแพ้ถึง 3 จาก 4 เกมหลังนะครับผมเสียถึง 8 ประตูกันเลยทีเดียวนะครับผมรวมถึงเกมเยือนซึ่งสะกดชัยไม่เจอตลอด 5 ทริปหลังนะครับผมดังนั้นมองตามเนื้อผ้าฝั่งโอเบโดเหนือกว่าพอสมควรผมขอฟันธงไปที่ฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมคาดว่าเกมนี้เรอัลโอเบียโด้นะครับกดไม่เม็ดหรือ2เม็ดเลยนะครับผมส่วนทางด้านของเรทราคาแฮนดิแคปนะครับผมเป็นทางเจ้าบ้านอย่างเรอัลโอเบียโด้นะครับต่อไปที่ครึ่งควบลูกนะครับผมเชื่อว่าคู่นี้ทำเงินให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนนะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจเล็กน้อยให้ผมหน่อยนะครับผมและสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นนะครับผม ทางเฮียโต้งก็มีกลุ่มนำบวกกันกระจายนะครับผมในกลุ่มก็มีเซียนเก่งหลายคนเลยนะครับให้ทั้งทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับผมให้เพื่อนๆเลือกเล่นกันได้มากมายนะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ add LINE ใต้คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับโอเคครับยังไงก็ไว้เจอกัน EP หน้านะครับผมเฮียโต้งล้มโต๊ะสวัสดีครับ